สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง เว้าผิดบ่ถืกละ ห่าแดกดากเลขบ่ถืก ตอนนี้กำลังเอาชุดเอาอะไรขึ้นรถนะครับผม กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็เดินทางนะครับผม ครับ กานต์ชัยก็ไปกล่องเดียวนะครับ ก็ไปงานเดียวนะครับ นะครับ พี่น้อง เตรียมความพร้อมนะครับ มาฮอดโดมแล้วพี่น้อง นะครับ หลังจากที่ไปตลาดมา ไปได้ส้มผักมา เดี๋ยวเราก็จะไปกินเท่านั้นตั๊วบัดนี้ แต่ว่ามันเป็นไปบุ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยวเราไปกินครับ โดมกะกว้างสำบายครับพี่น้อง บรรยากาศแลงๆ นะครับ เดี๋ยวไปเอาแจ่วบองละน้อยให้มาเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณพี่ละน้อยนะครับผม ให้แจ่วบองมาเมื่อกี้ แล้วก็จะเอากับข้าวไปกินครัว แนวกินเด้นี่ คิดอยากก็เลยซื้อ นี่ คือ สิกินข้าวตั๊วบาดนี้กับส้มผัก คิดอยากเนาะ อาจารย์ดนตรีก็วันนี้ซ้อมทุ่มครึ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เฮ็ดหยังกันเนาะน่ะ คนป่วย กินบ่ได้หรอก มีแต่ส้มผัก ข้อยซื้อส้มผักมากิน บรรยากาศดีนะครับ ตะเว็นกำลังตกดินครับพี่น้อง
GPS เขาตั้ง GPS ไปจังได๋ผู้คนบอกก็ได้
เฮ้ยลอย กินข้าวหยัง กินข้าวแล้วบ่ พ่อใหญ่ ข้อยซื้อส้มผักมา เดี๋ยวจะให้เจ้า
คือมันจะใส่อีก
อ่ะ มาแต่ตลาดมันมีสองแบบ
เมย
เอาโอ้อันนี้สมอัน มันมีผักอัน เอาอย่างละถุง
ปาดโท
ของหวานเอา
ปาดโท
นะ นี่น้ำจิ้มมันเด้อ
จิ้มมัน
เออเฮ้ยสิเอานี่ เฮ้ยสิเอาแตง
เออ
เอาแตงไทยดีกว่านะเอา อันนี้
อ่ะ
เอาเนี่ยให้แม่หน่อยเอาอันนี้ให้แม่หน่อยเอา
เออ
คนละถุงเอาจบข่าว
เออเอา คุณครับคุณครับเอาหวัดดี
พ่อเฒ่าอาจารย์เตี้ยเพิ่นเหมือนว่าหั่น
ฮะ
เพิ่นตายว่าหั่น
อ้าว
ตายไส
ตายอยู่เฮียนนี่แหละครับบ้านหนองโกนี่แหละพ่อเฒ่าเพิ่นไหม
เป็นหยังล่ะ
ใจขาด
มันเป็นมะเร็งก็โดนเลยครับ
อ๋อ
ว่าโดนแล้วบ่
ครับ มันห้องก็หมดมือหมดทั้งหมดมือนี่แหละว่าหั่น แล้วแกก็ว่าแกสิมานั่นซ้อมมาหยังอยู่ดอก
เออมาคือเก่าละ
มาบอกให้อาจารย์เพิ่นเนี่ยว่าท่าน
พ่อเฒ่าอัน เปียก
เออ
เปียกเสีย
เอา
แม่นครับ
สมพัก
พอดีผมไปบอกให้บอกอาจารย์เพิ่นให้แน่เพิ่น
มา
ยังอยู่เก่าหลัง
กินข้าว
กินแล้ว หาคนนั้นใช่ไหม
มาเร็วๆของหวานครับพี่ของหวานคนละถุงคนละถุง พวกเพิ่นเฮ็ดหยังกิน
คั่วเห็ดลาบจ้า
โอ้โห สุดยอดเลย ลาบกับส้มผักพี่หลอย แตกยัง อู้ยน่ากินมากเลยครับ เลย ฮะ
เอาคนรวยคนหรือเปล่า
ห่วยค้อนยังกับสแต็กไปหลุดเป็นยังเดียวนี่
มีคนหนึ่งอยู่พิมพ์มานะ
มา
อร่อยว่าวนๆแนวนะ ผมเป็นเสียงเจ้าสิเสียงข่อย
มีแต่ข่อยกับเจ้า มีแต่ข่อยกับเจ้านั่นล่ะ
อร่อยว่าวนๆแนวแต่เราโอ้ยหา
จัดบทมาเก็บข่าวน้ำผมนะครับ
เอาพวกเราเสียเสียกัน
แม่นเสียบักหนึงนี่แท้เดี๋ยวอ่อนโพดอยู่ โอ้ยอัน เอาจะร้อยเฮ็ดหยัง
ยิงกันตาย
ฮะ
ยิงกันตาย
คอยนึกว่าละตักล่ะ ก็สิมาจกข้าวให้คนกินได้บาดนี่เนาะ เอาจานตั้งนะพ่อ แจ๋ว
มีพริกเราบ่ล่ะบ่มีพริกเนาะ
หึ
นี่ก็มีพริกเม็ดนะ
ฮะ โอ้โอ้ ไปเลยไปเลยผมจะเก็บเอง เอาไปเปิดอันสมพัก กับแจวบอง โอ้พี่น้องคลิปนี่อัน
มากินยาก่อนแน่นอนเลย
พออาทิตย์ไปใส่
เดี๋ยวกินยาดีเพื่อนเราเพื่อนนอนแสบแต่ว่า
พออาทิตย์ มาทานข้าว
ครับก็เข้าตัวนั้นก็ได้
เดี๋ยวเขาจะว่าบ่ม่วนอีก
อาจารย์บทครับ
บอกว่าวันสั่งแตงเลย
โอ้
เอาเลขมันถือ
เลขเอาตัวใดจ้ะ
เลขว่าถือนอนรับดีขนาดว่าก่อน
บ่ถือก็บ่เป็นหยังดอกบ่ได้ซื้อเจ้าฮะ
ไปเนี่ย
อืม
ไปเดี๋ยวว่าไม่ได้ซื้อ
อืม
เจ้าก็หัวได้ ไปกี่ตัวเจ้าสิ
เปิดเลย
เปิดอีกเปิดหนึ่งหมด
ก็คืออยากเขาไปเมาส์อยู่ตลาดมึงเปิดนะ
ครับผมได้ครับ
แจ็คสมจังยัง
ครับผม
เปิดนะเพื่อนโอ้
ครับครับได้
เปิดนะเพื่อน
ได้เลยครับ สหายแทนไทย
เขาไม่ให้เราบอลนี่
ยังไง
แจ้บอง
เจ้าผู้ใส่น่ะ
มาจะบทมาครับ จันใจเจ้าบ่ออกมาเยี่ยมกันเลยเนาะนอนเป็นอยู่ในรถนั่นล่ะ
ว้าว นี่หยัง
บ่ไก่แจ็คโตกดมือ
อย่าเบาอย่าเบา
นี่ปลาบะเบียดเลย ก็สิให้แล้ว คอยให้ได้ปะ สมพักอันนี้น่าเสียบไปอยู่อันอยู่ไสนอเขาซื้อไสนอมันมีขางัวนำไหม
อืม
โอ้อยู่อัน
โอ้จุ๋ม
อยู่สมเด็จ อยู่สมเด็จกาฬสินธุ์
มาจาก
อยู่สมเด็จตอนไปอัน อยู่ร้าน
ท่านไปสู่รถตัวนั้น
ของเจ้าได้สั่นบ่
ผมที่
เอ้าเมื่อนั่นดิ
มันขั้นแซ่บแล้วตลอดแล้วท่านเนี่ยต้องแล้วท่าน
ไม่เอาอ่ะ
ของหวานกินบ่
บ่แม่นไม่หยังจะได้ห้องกากๆอยู่
โอ้แสดงว่าน้ำเสื่อมมันอยู่น้ำพญาแหลมอันหนึ่งเด้อ
พระเอกต้นด้วยนะ
จาน
นี่เจ้าพระเอกต้นบ่เหี่ยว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 
อู้ยดูสิดูสินี่
เอาแกแล้ว สมประกาศอ่ะ อาจารย์เมื่อกี้ไปใส่เนี่ย
เฮ้ย
อาจารย์เมื่อกี้ไปแม่ล่าล่ะ
นั่นน่ะ
นั่น6:30เนาะเขานัดเนาะ
อืม
พ่อพ่อ มามามาพ่อมา ฮะ สีสีสี สีอย่างเงิน
อืมไปไหนอ่ะ นี่เลย
เทน้ำดอกมันหล่นถ้วยแล้วมัน
เอาของแล้วผมต้องใส่กระสอบน้ำพอมันก็
สีหยังมันสีแตกสีแตก บ่มีหยังมาสู้ในเอื้อนกันแต่พี่แต่สีแตกอย่างเดียวแต่พอเห็นหน้ากันเอื้อนกันสีแตกอย่างเดียวเราว่า บ่ม่วนหมดว่า
ผู้ใด
เจ้านี่ละ สิผู้ใด
มาทานอยู่เนาะ
นี่สองถ้วยบนนี้
มันคนละอย่าง
อิหยังคนละอย่าง ผักอ่ะ
อืม
อันเดียวกันนั่นแหละเบิ่งแล้ว ผักกาดคือกันไหม ผักกาดตีนหมี
อืม
อยู่บ้านอื่นผักกาดตีนหมีผักกาดหิน ไม่ยังมันก็ติดผ้าเทียบดี
เจ้าบอง
แก้วมันโยนต้มอยู่แล้ว พี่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 บ่ได้บ่แก้วพี่พี่ตัวนี้แก้วบองบอง
นี่แหละครับส้มหนาคนเบาบ่มวน
<laughs> เจ้าไล่สดดิ
อืม
จันลอยเอ้ยบอกผมมวนหลายบ่จังนะโอ้ยอันใดเล่นอันใดอีหลีกับฮู้แหน่ฮ่าเว้ยตาที่หมอกวกเลยตัวเนาะ เอามาพออาทิตย์มา
ก็ได้ซื้อได้บ่ถึง
ตักถึงเนาะ
ซื้ออย่างมากไหมเจ้า
ได้ครับ
ถ้าไปใส่ใจกับพี่
นี่เขาก็เฮ็ดดีแท้
เนาะ
นี่ไหม
เอา
พออาทิตย์มาถึงเรียกมาป่วยเลยไหม นอนป่วยเลยไหมพออาทิตย์ก่อนไหม
เราคิดหนักเนาะ
โอ้ยโอ้ยอยู่ไหม พอเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะเฮา
โอ้เจ้าบองไหม สุดยอด
มาไล่กับบ่หมานคือเพิ่นเลขกับบ่ถึงเนาะพ่อเนาะ
จังเนาะ
จักสิเฮ็ดจังไดบัดนี้เฮาก็ดี บ่อาทิตย์ก็บ่ม่วนคือกัน บ่ถึงก็สร้างใหม่เนาะบ่ถึง บ่ถึงก็สร้างใหม่เนาะ เลขก็บ่ถือเงินมาไล่ก็บ่มีคือเพิ่นสิเฮ็ดจังไดเฮาบัดนี้บ่ถึงสร้างใหม่เนาะซั่นว่าซั่นก็ดี
อาหารวันไม่ถูกหวยนะครับ
เออเออแม่มึง
บอกมึงว่าแน่
แม่
ว่าเอ้ย
งเพดานปะ
เสียอะไรยังหมดด้วยกันเดี๋ยว
เพดานผมมันเป็นท่อนได้ไหมโอ้ย
อันที่เขากินของเสียอะไรยังหมดที่สุดอยู่ของ
เห็นไหม ห่อนได้โหแล้ว
ยำแล้วระวังแล้ว
พี่ไปไฮเด่น
กลับมายำอีกก็ยำคือเอาไง
ไปอาบน้ำ
ไปไหน
อาบน้ำอีกแล้ว
คนมักสะอาดสะอาด
เบิดมือเขาอาบ
พอดีนะซ้ำผสมหลายเนาะ เราขันยากดีเลยหนึ่ง
เราใส่เกือบบดป่ะ
เราว่าบ่ค่อยจะใส่หรอ
เออ เอาแม่หนาตัวนี้ลูกพี่
แล้วว่าตีแล้วบาท
อ๋อพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ
ไปใส่เกือบดก่อน